เดี๋ยวพามาดูรากกันนะครับ รากของ Pinkprincess ว่ารากเขาจะเป็นยังไง นะครับมีต้นอ่อนขึ้นมาแล้วเนี่ยสีแดงเลยสวยเลยครับ สวยมาก ใบก็จะมีหนึ่งใบก็จะมีติดชมพูใบใหญ่มากเลยครับเท่าฝ่ามือเลย เดี๋ยวมาดูแกะดูรากกันนะครับ ก็จะมีหนังยาง หุ้มไว้ นี่นะครับ มัดมา อันนี้ จะดูว่า อันนี้จะดูว่ารากมันเดินหรือยังนะครับ แล้วก็รากเป็นลักษณะยังไง ยังไงที่เขาเรียกว่าตัดสดหรือว่าแบบว่ารากเดินนะครับเดี๋ยวดูกันเลยเราแกะออกให้ดูครับ อืม ตอนนี้ดูรากเขานะครับรากเขาจะเดินลักษณะอย่างนี้ เขา จะแทงรากออกมาเพื่อจะหาอาหาร รากเขาจะยาวมาก Pinkprincess นะครับ ต้นนี้เป็นประมาณสิบใบ หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้า แล้วก็ใบเล็กอีกสองใบสิบเอ็ดใบ อืม เสียหายนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะใบมันเล็กเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ เดี๋ยวมันก็แตกใหม่เราจะดูรากกันนะครับ ว่ารากมันเป็นยังไงรากของ Pinkprincess เอาออกเลย ก็ธรรมดาครับถ้าเกิดว่าการ ขนส่งดี ก็ ไม่เป็นปัญหาถ้าขนส่งไม่ดีมันก็จะเกิดการเสียหายหรือแตกหักก็แค่ดึงออกครับไม่มีอะไร อันนี้คือรากเดินแล้วเขาเรียกว่ารากเดินแล้วนะครับ สังเกตยังไงรากเดินแล้ว ก็คือมีรากใหม่ออกมาอย่างนี้ครับรากฝอยออกมาเยอะแล้วก็รากพวกนี้ ออกมายาวเลยครับเนี่ยเขาเรียกรากเดินแล้ว แต่ถ้าเป็นตัดสด ตัดสดตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีรอย รอยตัด มาสดๆเลยครับยังแดงๆอยู่ อันนั้นเขาเรียกว่าตัดสด เวลาบางร้านเขาส่งลูกค้าเขาก็จะตัดต้นที่มันเป็นต้นด่างจากต้นแม่ออกไปขายมันก็จะเหลือต้นแม่ไว้ แล้วก็จะทำพันธุ์ต่อ เนี่ยครับอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่า รากเดินแล้ว ซึ่งอันเนี้ยต้นเนี้ยไม่ใช่ต้นตัดสดนะครับสังเกตตรงนี้ตรงข้อเขาใช้ข้อ ข้อในการปักชำ หรือไม่ก็ เขาตัดในส่วนที่มันเป็น จากต้นแม่ออก ครับเป็นข้อแบบนี้มาแต่อันนี้น่าจะมาจาก การตัดข้อก็คือตัดต้นเล็กจากข้อครับตัดต้นเล็กจากข้อไปปักชำ มันก็จะใช้เวลา ระยะหนึ่งมันก็จะออกมาอย่างเงี้ยแยกตัวแล้วก็ขยายใหญ่โตแล้วก็จะมาเป็นต้นแม่ ต้นแม่อย่างเงี้ยครับต้นแม่อย่างเงี้ยต้นแม่อย่างเงี้ยขยายขึ้นมาแล้วก็มีต้นต้นใหม่ ต้นใหม่แล้วก็ แล้วก็ ตัดขายได้อีกนะครับก็จะมีใบออกตาตุ่มออกมาเนี่ยครับแบบนี้ครับ อันนี้คือราก ฟิโล Pinkprincess นะครับ โอเค นี่แหละครับเขาเรียกว่ารากเดินไม่ใช่การตัดสด ถ้าตัดสดก็คือมีรากอยู่แล้ว มีรากออกมาแล้วก็ ตัดออกจากต้นแม่แล้วก็จะมีรอยแผลแดงๆแล้วก็เขาก็ส่งเลยอย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็รากเขาก็ออกแล้วครับ โอเค สำหรับพามาดู ฟิโล Pinkprincess นะครับดูรากว่าดูรากยังไงตัดสดเป็นยังไง โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะมาดูการ ขยายพันธุ์ฟิลาเรนดอนฟิโลเอ้ย